สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์สาขาบางบัวทองค่ะ และวันนี้นะคะพี่จี๊ดก็มาดูความเรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบรถใหม่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นของคุณเอกภูมิค่ะ คุณเอกภูมินะคะได้เลือกนะคะเป็นรถ NISSAN TERRA คันนี้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง สองพันสามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็เป็นรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ราคาปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่จี๊ดจะมาดูความเรียบร้อยว่ารถรุ่นนี้นะคะมีอะไรนะคะ และเราก็เพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าบ้าง มาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion นะคะ สีเงินนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ค่ะ โลโก้เนี่ยก็จะเป็นโลโก้สีเงินนะคะ มีตัวหนังสือคำว่านิสสันสีดำอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ และใต้โลโก้ของเรานะคะ ก็จะมีตัวเรดาร์ฝังไว้ตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะมีประโยชน์มากๆเลยก็คือช่วยเตือนก่อนการชนนะคะ แล้วก็ระบบเบรกก่อนการชนอันนี้ด้วยนะคะและด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะจุดเกาะจอดด้านหน้าอีก สี่ จุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะคะ ให้กับลูกค้าว่าเวลาเข้าจอดด้านหน้าก็จะได้ได้ยินเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟใหญ่เลยนะคะ เป็นไฟ Cross แอล อี ดี นะคะ เป็นทั้งหมด สี่ ดวงนะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Signature Light แบบนี้ด้วยนะคะ เวลากลางคืน หรือเวลากลางวันนะคะ วิ่งมีไฟ Daytime ก็จะทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งครอบไฟตัดหมอกด้วยสีดำเงา แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า มาดูที่ล้อยางกันบ้างนะคะ ล้อยางนะคะก็นี้จะเป็นแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นหน้าเงาพ่นสีดำนะคะ อันนี้เป็นลายใบพัดนะคะ แล้วก็มาพร้อมยางนะคะ สองห้าห้า นะคะ เป็นของ Bridgestone นะคะ จะเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ โอเค ที่กระจกมองข้างของเราก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเช่นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนรถรุ่นนี้เราจะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ เราก็จะติดตำแหน่งกล้องอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ ลูกค้า โอเค แล้วก็รถรุ่นนี้นะคะ ที่ไม่มีมากับตัวรถก็คือฟิล์มนะคะ เราติดตั้งฟิล์มเป็นเซรามิก Hi-Kool ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าได้เลือกนะคะ เป็นบาน่า สี่สิบ นะคะ แล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้เลยส่วนด้านบนนะคะก็จะมีราวหลังคาให้นะคะสำหรับลูกค้าอยากจะไปแคมปิ้งนะคะ ก็เพียงใส่ตัวตะแกรงนะคะ แล้วก็เราสามารถขนสัมภาระได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และที่ตัวเปิดประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถรุ่นนี้เราจะมีเป็นกุญแจ Intelligent Key นะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะคะ เราสามารถ กดปุ่มตรงนี้เลยที่มือจับตรงนี้สีเงินตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดรถได้เช่นกันค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเสริมบันไดข้างให้นะคะ จะเป็นบันไดข้างสีเงินนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลย จะทำให้ลูกค้านะคะ ขึ้นลงได้ง่ายด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันนะคะ ตัวท้ายรถนะคะ ฝาท้ายแบบนี้จะเป็นฝาท้ายปิดเปิดนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลย นะคะ เวลาลูกค้าขนสัมภาระมานะคะ ก็สามารถ ขนของได้เลยใส่ได้เลยท้ายนะคะ เราก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะคะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บซ่อนเอ่ออาจจะเป็นรองเท้าก็ได้นะคะ แล้วส่วนเบาะตอนที่สามถ้าเราไม่ใช้นะคะ เราสามารถนะคะพับได้เลยแบบนี้ค่ะ ลูกค้า พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้าเราจะใช้นั่งเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย ง่ายนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ จริงๆฝาท้ายเนี่ยเราสามารถเป็น kick sensor ก็ได้นะคะ เพียงแต่ติด เตะมาที่ตำแหน่งกลางแบบนี้ก็สามารถจะเปิดฝาท้ายได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้นะคะรถรุ่นนี้ก็จะมีตัวสปอยเลอร์มาจากโรงงานแล้วนะคะ เรียบร้อยเลย ส่วนไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ขนาดใหญ่สีแดงนะคะ พร้อมกับ มีตัวไฟดวงที่สามไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงฝาท้ายนี่เหมือนกันด้วยนะคะ ลูกค้า และด้านหลังก็ยังตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สีเงินแบบนี้นะคะทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่าเทอร่านะคะ และก็โลโก้นิสสัน ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหมคะ เขาก็จะติดตำแหน่งบอก รหัสมาเลยว่าเป็น วี แอล สี่คูณสี่ แบบนี้ด้วยนะคะ และตัวเซ็นเซอร์ถอยเนี่ยลูกค้าก็ยังได้ด้านหลังอีกด้วยนะคะ เวลาลูกค้าถอยกะระยะในการจอดด้านหลังเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยด้วย โอเคค่ะ มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นแบบสามก้านนะคะ แล้วก็หุ้มหนังแบบนี้เลย ปุ่มซ้ายนะคะจะมีตัว control เครื่องเสียง ส่วนปุ่มขวาเนี่ยนะคะจะเป็น cruise control นะคะ ก็สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงรับโทรศัพท์แบบ hands-free ก็ได้นะคะ มาดูที่ตรงกลางตัวรถบ้างนะคะ ภายใน อันนี้ก็จะเป็น กระจกมองหลังอัจฉริยะนะคะ ก็จะมีคล้ายๆกับคลิกอะค่ะ ก็คือเวลาลูกค้านั่งเยอะๆ ในตอนที่สองที่สาม เราสามมันบังทัศนวิสัยในการมองใช่ไหมคะ ลูกค้าก็สามารถใช้กระจกมองหลังได้เลยนะคะ อันนี้จะมองทะลุสิ่งกีดขวางได้ และมาดูที่ด้านคอนโซลรถนะคะ อันนี้จะเป็นภายในจะเป็นดำนะคะ แล้วก็ตัดแดงนะคะ แล้วก็บุบุนุ่มแบบนี้นะคะ เป็นบุนุ่มที่ให้ความนุ่มนวลจากคอนโซลด้วยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ตัดกันนะคะ แล้วก็จอนี่จะเป็นขนาด เก้า นิ้วแบบ touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้ารถรุ่นนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เราก็จะมีตัว ตัวที่ใช้ก็คือ Manual Mode นะคะ สามารถเปลี่ยนนะคะ สมมุติถ้าลูกค้าจะขับ Two Wheel ในเมืองอย่างเดียวนะคะ ขับเป็นแบบเอ่อ four low four high นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อก็สามารถล็อกในด้วยตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวชาร์จเอ่อ wireless นะคะ ก็คือสามารถชาร์จ iPhone ได้นะคะ ไม่ต้องมีสายนะคะ ไม่ต้องเสียบสาย โอเค แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า เบาะหนังเนี่ยถ้าเป็นด้านของคนขับเราจะให้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถควบคุมด้วย แปด ทิศทางนะคะ ปรับได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นเบาะหนังแบบธรรมดานะคะ ก็จะหุ้มหนังสีดำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอเค รถรุ่นนี้นะคะของเราจะมีตัวจอนะคะสำหรับที่นั่งตอนสองจะเป็นจอมอนิเตอร์ สิบเอ็ด นิ้วนะคะสำหรับถ้าคนมีลูกหลานเนี่ยก็สามารถดูพวก Netflix ก็ได้นะคะ เราจะมีตัวเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ แล้วก็ดูพวกการ์ตูนได้หมดนะคะ แยกกันกับตัววิทยุคู่หน้าคือแยกกันได้นะคะ เวลาลูกค้าลูกจะดูหนังส่วนเราจะฟังเพลงก็ได้หมดค่ะ โอเคค่ะ ได้ชมตัวรถทั้งภายในและภายนอกของ NISSAN TERRA คันนี้ไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดฝากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะก็สามารถโทรติดต่อหาพี่จี๊ดได้เพื่อปรึกษาโปรโมชั่นหรือไฟแนนซ์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าที่ดูช่อง YouTube นะคะของพี่จี๊ดขายดีด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จี๊ดทำคลิปดีๆเกี่ยวกับรถนิสสันมาให้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ